สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูอโกนิมาครับต้นนี้อโกนิมา เป็นอัญมณีแดงครับต้นนี้ดูครับ สวยครับ ปลูกไว้หลายกระถางแล้วก็แยกแล้วด้วยครับอันนี้มีต้นเฟิร์นอยู่ด้วยเอาไว้ดูเพลินๆครับ ยามว่างๆปลูกต้นไม้ครับอัญมณีแดงหรืออโกนิมา ปลูกไว้โบราณเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่ปลูกแล้วให้โชคให้ลาภนะแล้วแถมยังฟอกอากาศได้ด้วยครับอันนี้ปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจสามารถที่จะเพาะขายได้ด้วย หรือชมเพลินๆดูแล้วสวยดีครับเพลินเจริญหูเจริญตาดี สามารถที่จะนำไปเป็นของฝากของที่ระลึก เป็นของให้กำนันให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงในโอกาสต่างๆได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูในต้นที่ผมแยกไว้อีกต้นหนึ่งอีกกระถางหนึ่งไปดูกันครับต้นนี้ครับแยกออกมาครับเอายอดมามาปักปลูกง่ายครับอันนี้ก็ปลูกได้ได้ สามสี่ วันแล้วครับเดี๋ยวก็ติดอันนี้นานละอันนี้ได้หนึ่งสัปดาห์แล้วครับก็เริ่มแตกแล้วครับเริ่มที่จะติดกอแล้วขยายพันธุ์ง่ายครับอันนี้ปลูกง่ายลองหามาปลูกกันครับด้านนี้ก็เป็นผักกระสังครับอันนี้อันนี้ไม่ได้มีกระถางอะไรก็มีผักกระสังขึ้นมาเดี๋ยวยังมีอีกครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอันหนึ่งอีกกระถางนี้อีกกระถางหนึ่งครับอัญมณีแดงอโกนิมาอันนี้สูงแล้วครับอันนี้ลอกออกมาอีกกระถางหนึ่งแล้วก็จะมีต้นอื่นๆอีกครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นกวักมหามงคลอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่ละมันสายพันธุ์เดียวพันธุ์ใกล้เคียงกันในวงเดียวกันแต่ว่าเรียกชื่อแตกต่างกันแต่ละที่แต่ละสวนแต่ละของฟาร์มของใครของมันครับเรียกชื่ออันนี้ก็สวยครับอันนี้อันนี้จำชื่อไม่ได้ครับไม่รู้ว่าเป็นประเภทสาวน้อยปะแป้งหรือเปล่าไม่แน่ใจครับตอนนี้อันนี้ก็สวยครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พามาชมต้นอโกนิมาอัญมณีแดงกันขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ